อีสานบุก สวัสดีค่ะพี่น้องอยู่กับช่องอีสานบุกคือเก่าอีกแล้วขึ้นภูจ้ะ พาพี่น้องเข้าป่าเห็ดปวกมื้อนี้หกบ่พี่น้อง มาลุ้นน้ำกันเด้อค่ะว่าสิหมานบ่มื้อนี้ กับทีมงานอีสานบุกเด้อค่ะ พี่น้องเป็นกำลังใจให้ทีมงานเด้อค่ะ ไปบัดนี้เฮาย่าง
เส้นไหนเส้นนี้ติ
นี่จ้ะพี่น้อง
นี่แหละเส้นนี้แหละเนี่ย
ออกห่างๆพี่น้องว่าท่านได้พอเป็นหมู่อยู่งามๆนี่จ้ะพี่น้องเอานะ ดึงเอาดึงเอาเลย คุณจ้าพี่น้อง
เพียเพีย
เข้าไปที่มันต้องออก
คุณน่ะ
แม่เก็บแล้วแม่เก็บแล้วเพีย
เห็ดปวกจ้ะ
แม่ได้แล้วเพีย เพีย
หมู่หนึงก็ย้ายไปค่ะพี่น้อง ทางพ่อก็มีเพิ่น จะเก็บทางนี้จ้ะ พี่น้องเก็บอันนี้ใกล้ๆจ้ะ
เบิ่งดูเพีย
จ้ะพี่น้อง พ่อก็เป็นหมู่ หมู่หนึงก็เก็บหลายคน นั่นนะ ชุมนี้เนาะ เนาะ เอา นี่จ้ะอันนี้ดอกงามๆเลยพี่น้องดึงเอาเลย โอ้ซุมนี้ขาบ่ค่อยยาวจ้ะนี่ สวยๆพี่น้อง พี่น้อง แข็งเยอะจ้ะแต่ว่าถือกินไปแล้ว
ตอนได้ทางตลอดที่เขาว่า
นี่พี่น้อง โอ้เริ่มไปทางเขาเนี่ยแล้วตัวเนี่ย ได้บ่เนาะ นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้องงามๆเลยซ้ำนี่ สวย
น้ำบักบัวลอย
นี่จ้ะพี่น้อง
น้ำบัวลอย
โอ้ มันนั่นหมู่บ่ทันใหญ่พี่น้อง ห่างๆ หมู่น้อยอยู่ หวังว่าเฮาสิเจอหมู่ใหญ่มื้อนี้เด้อจ้ะ
หวังว่าเฮาสิเจอหมู่ใหญ่จักหมู่
ค่ะ ค่ะ จ้ะพี่น้อง สวย ใส่กะต่าพี่น้อง เห็ดปวกมันเกิดอยู่ป่ารกแล้วค่ะ มันมักอยู่นำฮกๆ พี่น้อง ป่ามันฮก
บ่เห็นมันดอก
นี่จ้ะพี่น้อง หมู่ใหญ่อยู่ เก็บหลายคน แต่ว่ามันอันห่างๆ จ้ะ มันห่าง
มันบ่ที่ๆ กัน
ดึงเอาเลยจ้ะ มันดึงขึ้นอยู่ ง่ายๆ เลยพี่น้อง ดอกสวยๆ เลย
หามันเกี่ยวผ้าตาเด็กน้อยเห็นบ่
จ้ะ อันนี้เห็นบ่พี่น้อง อยู่ข้างล่าง มีอันน้อยๆ อีก นี่จ้ะ นี่พี่น้อง แล้วอันนี้ต้องเอามีดจิ้มพี่น้อง นี่จ้ะ กำลังเป็นดอกสวยๆ นี่ แล้วค่อยไปล้างเอาอยู่บ้านพี่น้อง
งาม
พุ่นนะพี่น้อง ยายไปพุ่นจ้ะ
หมู่เดียวกันละ มันหักอยู่ห่าง แม่สิเก็บเลยเด้อเนี่ย
เก็บแม่
เนี่ย โอ้
ทันได้หลาย
ปานใดเฮาสิพ้อหลายๆ วะ
ก็ได้เก็บอยู่
หมู่ละตาน่ะ หือ ใส่ให้คุณพ่อเทก่อน
มันเก็บหมดหน้านะ พ่อดอกมันเขาใหญ่อยู่อะ
เดี๋ยวดอกงาม งาม งาม
พี่น้อง เริ่มเอาเปาะขึ้นมาแล้วแต่ละคน โอ้ นี่ ดอกบ่ค่อยงามปานใดพี่น้อง บัวลอยก็เหยียบแล้วบางนึงน่ะ
เห็ดของยัง
บ่ได้ละ
วนอยู่ตามนี่เลยนี่ พ่อบ่ปั๊ม ปั๊ม พ่อบ่ เออ วนขึ้นมาพี่
นี่จ้ะพี่น้อง นี่ ได้อยู่จ้ะพี่น้อง อีสานบุก เบิ่งด้วย เห็ดปวกมันก็ต้องอยู่ในป่ารกๆ ค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ
เสียได้
ปั๊มอยู่บักร้อยว่ะ ฮะ ไปพุ่นเดี๋ยวพ่ออีกเนาะ วนดู นี่ที่ทางอยู่นี่สิ
จ้ะพี่น้อง
ดอกงามอยู่
พี่จ้ะ
บ่แม่นเห็ดกิน ทางวนไปพุ่น นี่เหยียบอยู่นะ เอาอันนี้ก่อน พูดน่ะ
ดอกใหญ่ๆ นี่
ล้ำไปจังซั่น มันงามดีไอ้นั้นน่ะ
นี่จ้ะพี่น้อง
พุ่นน่ะ ในป่าพุ่นแหม พุ่นแหม พุ่นน่ะ
ได้อยู่ข้างในน่ะ ข้างในพี่น้อง
กลางป่าเห็ดนี่เยอะแยะ บ่เห็นน้ำมูสิพุ่นเด้อ
เห็น ทำไมเห็นยายย้อนไปทางนั้นแล้ว
อันนั่นเบิด ถืกขอนไม้เบิด เปลี่ยนใส่มีดแล้วพี่น้อง อันนั้นน้อยโพด จ้ะ ถืกอันไม้ โอ้ บ่ใหญ่ โอ้ย ถืกไม้ ดึงเอาเลย อันนี้ขาบ่ยาวพี่น้อง โอ้ บ่ใหญ่ บุกป่ามา มุ่นเบิด พี่น้อง ไปล้างอยู่บ้านเอาก็ได้ดอก นี่จ้าพี่น้อง เป็นอันนี้เลยกำลังขึ้น
โอ้ เนี่ยมันได้อยู่เนี่ย มันเป็นแถวคาด
เดี๋ยวลูกพี่ ไป นี่ดอกหนึ่งพี่น้องนี่
วนเบิ้งวนเบิ้ง
จ้ะ อุ้นทางน้ำแม่อีก
ตรวจสอบตรวจสอบ
ปวกปวกจ้าปวกปวกพี่น้อง
ล้ำมาแต่ใส่เนี่ย
มันไปเราเดี๋ยวมัน
รดรดแล้วนี่ กำลังเป็นแต่แซ่บ
นี่จ้ะพี่น้อง
ล้ำไปใส่
นี่
เอาไว้ให้ได้นะ
เป็นเขียวคาดก็บ่เห็นมันเด้
เก็บเลย
อันนี้พ่ออันบานซะก่อน
งามๆเลยพี่น้อง
มันนี่เนาะ
นี่หัวก็เกิดทางบอกก็ไม่เห็นแล้ว จ้ะพี่น้อง
ไปเรื่อย
โอ้เห็ดปวกมีดใหญ่ดีกว่ามีดน้อยพี่น้อง งัดเอางัดเอาเลยมีดใหญ่อะ นี่เขาก็ไปขูดออก จุ่มเห็ดไข่ดอกนึงจ้ะ ขาเป็นงามเลยพี่น้อง นี่หักเลย จ้ะ มีดเอามาสามเหลี่ยมเอาเลยพี่น้องวันนี้ นี่จ้ะพี่น้องนี่จ้ะ
เขียวคาดเขียวคาด
ไปปูน
ให้เห็นน้ำเนี่ย
นั่นก็แม่น
ดี
เสีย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 
โอ้ยเดี๋ยวนี้ป้ามสองดอกสามสี่ถึงนั้น
โอ้ย ปูนพี่น้อง
เขียวคาดเขียวคาด
ห ลุมสกรรมมันอยู่ทางพุ่นพี่น้อง
รู้จักอะ แม่บ่ทันเห็นน้ำมูจักดอก
เดี๋ยวนั่นที่เก็บอยู่นี่พี่น้อง
โอ้เขียวคาด
พ่อกับแม่เก็บอยู่พุ่นโอ้กระต่ายเห็ดขวมพุ่นแน่เนี่ย
นั่น โอ้
ทั้งดอกทั้งงามอยู่แล้วพี่น้อง
ดอกมันตาขวดอีกแล้วพี่น้องโอ้ยมันคือบ่หมูใหญ่ๆเนี่ยวะ หาเบิ่งอีกก่อนเดี๋ยวขาดอีกค่ะ
พ่ออีกแล้วพ่ออีกแล้วอยู่พ้นทุนอีกแล้ว
ตาดีเนี่ยตาดีใช่ไหมเอาน้ำไปติด
นี่เด้ อยู่พ้นข้างเกียร์มาอีกเด้
โอ้พี่น้องอยู่พุ่นกับพ่ออีกโอ้ยแมงมุม
สอง โอ้นั่งซอง นั่งซองเจ้า
หัวนี่ซุมนี่รุ่นขาสั่นพี่น้อง
ไปหาหมองเก้าดอกเลย
ดึงขึ้นเลย
เกี่ยวขาดเลย
สองดอกมันงามเนาะอ่อนมันดอกงามคือถึงว่าหลายก็ได้
โอ้ดีได้สองดอกนึงอ่ะปั๊บ
ป้าดพี่น้อง
ว่าหลายแต่มันงามเนี่ย
เดี๋ยวพลาด เดี๋ยวไม่เห็นนะมันน้อยอ่ะ
เกี่ยวขาดเกี่ยว หาเบิ่งทั้งเก้าพี่ใหญ่
โอ้ยน้องเป็นอย่างซ้ำ โอ้มันล้ามไปเรื่อยเยอะเลย
หาเบิ่งดีๆ เกี่ยวขาดนี้
โอ้ ย
เกี่ยวขาดเกี่ยว
พี่น้อง
ไม่เห็นดอกเกี่ยวคาดจำเลยจำ
เออ ดึงโอ้ทางพ้นคือสนุกสนานแท้
โอ้ยจะมีอะไรกัน
เกี่ยวขาดเนาะ
นี่จ้ะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งจ้ามากับ
เก็บงานแน่
โดดสักกะยงจ้ะพี่น้อง
ใช่ละนั่นน่ะ ก้อนนี้ดอกหนึง
เก็บมันแน่
โอ้ย
ตอนใจแฟนคลับเนี่ย
ดอกงามกระดอกเว้ย ดอกงามญาติกันพี่น้องเอ้ย
โอ้ยพี่น้องเป็นหมู่เป็นหมู่จ้ะญาติกันเก็บมวนไหล
มาเอา
ผมเป็นจุ่มงามงามงาม ตัวไหนใต้
นี่ดอกเดียวก็ได้ดอกนี่
ดอกเดียวก็ได้ดอกเส้นนะทั้งนั้นน่ะ
แม่เงา
นี่จ้ะพี่น้อง มันบ่ หมู่ใหญ่มันหมู่นิดหน่อย
โอ้เหลือแต่ขามัน
จิ้มเลยฮะ
เขาสิอ้อมจะปากกาแพ้อยู่เรื่อยเลย บัวน้อยนี่ก็ได้
สามดอกสวยๆจ้ะ
โอ้สวยมาก
เปลี่ยนมีด เล่มนั่นเล่มนี่พี่น้อง
เจอเจอเจอ
เจอเจอเจอหักดอกบ่งามว่ะ
อย่า
อันนี้เรา
มันนี่เป็นเห็นแบบนี้ไง
มันนั่นนี่มันเปื่อย
มันดอกไงแต่มันออกห่าง มันบ่คือหม่องออกเมื่อวานนี่ใช่มันหักดอกดอกที่
ดอกน้อยแต่มัน
พี่น้อง
แต่มันเต็มเป็นพืชอะ
ออกหลาย
ส่วนทางพุ่นอีก
แต่ว่าดอกพันนี้ก็มีอยู่มันหักบ่หลายเป็นหมู่อยู่
งามจ้ะ มันเป็นหยังมันคือมุนเบิด
วันก็ดี
ค่ะมันเป็นลูกเป็นตาไปแล้วไป
พี่น้อง
โมบ่ใหญ่ จังแม่เห็นนะทั้งคุณคือกัน
ดอกบ่ค่อยสวยปานใด มีดน้อยบ่ดี มีดใหญ่ดีจิ้มเอาจิ้มเอาเลย
หลายคือต้องลอง
เห็ดปวก
มีบ่ลูก ไม่ได้เสียงเลย
ดอกบ่งาม แต่ก็ได้อยู่พี่น้อง ซุมนั้นก็เหลือแต่ขา นี่จ้ะ ได้อยู่ ใส่กระตาพี่น้อง พุ่นพี่น้องค่ะ
เนี่ยเราสองดอกนี่
เป็นหมู่ยายไปพุ่น ขาวอากลากไป นี่จ้ะอีก
โอ้ยเดือนนี้ยังโคตรแท้ห้ามเลยไปเบิด
นี่พี่น้องเดี๋ยวเก็บให้เบิ่งด้วยค่ะอันนี้ นี่จ้ะพี่น้อง
มันบ่แม่นทางเฮาแล้วเด้อ
โอ้ได้บ่นี่คือทรงเปื่อยแท้
ใหญ่เด้อ
โอ้มันถือฝน
ใครอยู่ดอกก็ไปหมกเอาละ
มันถือฝนจ้ะพี่น้องแล้วก็ได้อยู่ อ่ะ
ดอกงามสุด
ใส่ตาพี่น้อง ไม่ปิดไว้ เห็นบ่พี่น้อง เห็ดไข่หนึ่งดอก
บาง
ไข่เหลือง ดอกบางๆ
ดอกนี้บาง
ได้อยู่ จ้ะพี่น้อง ดอกน้อยๆ หมุนเบิดจ้ะ อันเหยียบไม้ล้ม พี่น้อง นี่นะคะพี่น้อง กำลังสิลงบ้านจ้ะ นี่ผลงานของแต่ละคนมื้อนี้ พอได้กินอยู่พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่เถียงนาอีกเด้อค่ะ ตอนยายออก นี่จ้ะ เห็ดปลวก
ปั๊ม
ลงฮอดเถียงนาแล้วเด้อค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ ผลงานของอีสานบุก ทีมงานเอากระตาไปล้างเห็ดอยู่บ้านแล้วจ้ะพี่น้อง นี่อีกอะ
ได้แกงอยู่เด้อ
นี่จ้ะ เห็ดไข่ก็ได้เจียวอยู่จ้ะ นี่เห็ดปวกจ้ะ มันออกหลายมื้อแล้วพี่น้อง ขาติดบุญกฐินอยู่จ้ะ บ่ได้ขึ้นภู หัวก็ขึ้น มันก็เลยเน่าเบิด ฝากเป็นกำลังใจช่องอีสานบุกแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ลากันไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ